Anthony Tony Bloom ตำนานนักโป๊กเกอร์ที่ต่อยอดจนกลายมาเป็นเจ้าของบริษัทที่ปรึกษาด้านการพนันรายใหญ่ที่สุดในสหราชอาณาจักรอย่างบริษัท Starlizard ซึ่งเป็นบริษัทที่ทำกำไรได้หลายล้านปอนด์ต่อปี Tony Bloom เป็นคนที่เกิดมาเพื่อเป็นนักพนันโดยแท้ เพราะเขาเป็นคนที่ชอบเสี่ยงมาตั้งแต่เด็ก จนกลายเป็นตำนานนักโป๊กเกอร์ในที่สุด เขามีการคิดที่รอบคอบ การวางแผนที่ดี และการคาดเดาที่เฉียบขาด นั่นทำให้เขาได้รับฉายาในวงการว่า The Lizard ซึ่งมีความหมายมาจากการตัดสินใจที่แม่นยำเหมือนสัตว์เลือดเย็นอย่างกิ้งก่าของเขานั่นเอง นอกจากนี้หลายท่านอาจจะยังไม่ทราบว่า Tony Bloom สามารถทำกำไรจากบริษัท จนสามารถเทคโอเวอร์และกลายเป็นประธานสโมสรฟุตบอลไบรตันโฮฟแอนด์อัลเบียนได้อีกด้วย แล้วก็อย่าลืมกันนะครับ สุดท้ายนี้ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกจะกลายเป็นการพนัน หากลงมือทำแบบไม่มีความรู้ mekacity จะนำสาระน่ารู้ดีๆ มาฝากทุกท่านอีกในสัปดาห์หน้า หากไม่อยากพลาดแล้วล่ะก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม mekacity กันไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ